พี่เดียว ลูกยังไม่โตเลยนะ พี่เดียวจะทิ้งลูกเราไปได้ลงคอเหรอ
เด็กคนนั้นมันลูกของเธอ ไม่ใช่ลูกของพี่
คุณ
พากลูกพากผัวเขาตกนรกนะ
ลุง ออกไปจากรีสอร์ทหนูเดี๋ยวนี้
นางยก แก มีผัวใหม่เหรอ นางยก
น้องดาววีคิดสมาย
โอ้ ไม่ร้องนะลูก พ่อเขาไปทำงาน นอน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  นอนซะ เดี๋ยวพ่อมาแม่ปลุกนะ
โอ๊ย มันจะร้องหาสวรรค์วิมานอะไรนักหนาโนโค บ้านเราก็ยิ่งไม่ค่อยจะมีเงินอยู่แต่เดี่ยวดันไปคว้าตัวอะไรไม่รู้มาทำเมีย รีบรีบเลี้ยงให้มันโตเขาล่ะ มันจะได้รีบออกไปจากบ้านฉัน
รีบนอนนะลูก คุณย่าเขาโกรธแล้ว
แล้วไม่ต้องให้มันมาเรียกฉันว่าย่าล่ะ มันไม่ใช่หลานฉัน ตาเดียว
ตาหนู พ่อหนูมาแล้วลูก
ตาเดียวลูก
สวัสดีครับแม่
สวัสดีลูก คุณโยก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออม ออกมาทำไม เข้าไปในบ้านเดี๋ยวนี้
แม่ หนูไม่ได้เจอหน้าพี่เดี่ยวมาหลายวันแล้วนะ หนูคิดถึงพี่เดี่ยว
ปกติอัดกันอยู่ในบ้านหลังนี้เหรอ
ครับคุณหยก
รีบเข้าไปเก็บของ อย่าให้ฉันรอนาน
ได้ครับ
หน่อย พูดมาได้ว่าคิดถึง ถามเขาหรือยัง ว่าเขาคิดถึงแกหรือเปล่า
พี่เดี่ยว ออมคิดถึงพี่เดี่ยวนะ
คุณเดี่ยว
พี่เดี่ยว ทำแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่า เขาสุดทนกับเธอแล้วนะสิ เขาจะไปอยู่กับฉันที่รีสอร์ท
เอ๊ะ นั่นคุณหยกนี่
พี่เดียว พี่เดียว
คุณโยกคะ
คะ
ให้ป้าไปอยู่ด้วยคนนะคะ
อ๋อ ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาค่ะ
พี่เดียว อย่าเพิ่งไปเลยนะ สงสารลูกของออมเถอะ
ปล่อยออม
พี่เดียว ลูกยังไม่โตเลยนะ พี่เดียวจะทิ้งลูกเราไปได้ลงคอเหรอ
ออม เด็กคนนั้นมันลูกของเธอ ไม่ใช่ลูกของพี่
หน่อย จะกินยังไม่มี ยังจะมาล้างลูกชายฉันไว้อีก
บ้านหลังนี้อยู่ในที่ของรีสอร์ท ฉันจะให้เธออยู่ไปก่อนแล้วกัน
พี่เดียว กลับมาเถอะนะ
ไม่ออม พี่ไม่อยากไปกัดก้อนเกลือกินกับเธออีกแล้ว
พี่เดียว แต่เราเคยมีความสุขด้วยกันนะ
โอ๊ยนี่ ฉันจะบอกอะไรเธอให้นะ ความสุขของคนถือเงิน1 บาท กับความสุขของคนถือเงิน1,000 บาท มันต่างกัน
ไปกันเถอะค่ะคุณโยก เดี๋ยวจะมืด
ไปครับ
พี่เดียว พี่เดียว
คุณ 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 คุณ
ยายจุ๋มแกทำแบบนี้ไม่กลัวเวรกลัวกรรมติดตัวลูกแกหรือ
ไม่กลัว แล้วนี่แกมายุ่งอะไรด้วยตะเปียก
ฉันเป็นห่วง
ไม่ต้องมายุ่ง เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ
มีอะไรเหรอครับแม่
คุณหยกคะตะเปียกมันสั่งสอน หาว่าคุณหยกทำตัวไม่ดีค่ะ
ลุง
โยกลุงเตือนด้วยความหวังดีภาคลูกภาคครัวเขาตกนรกนะ
ลุง อย่าคิดว่าเป็นญาติ แล้วหนูจะไม่กล้าไล่ออกนะ
โยกเอ้ย เราต่างรู้ว่าอะไรคืออะไร ลุงไม่อยากพูด เพราะเราเป็นญาติกัน
ลุงขู่หนูเหรอ
คุณหยก คุณหยกเป็นถึงเจ้าของรีสอร์ท มันเป็นแค่ยาม ไล่มันออกเลยค่ะ
ลุง ออกไปจากรีสอร์ทหนูเดี๋ยวนี้
ไม่ต้อง
ออม
คุณจิรายุ
คุณหยก คุณมีสามีเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ทำไมถึงทำแบบนี้
อย่าบอกนะ ว่าเขาคือสามีของคุณหยก นี่คุณหยกหลอกผมเหรอครับ
ไม่ต้องห่วงหรอก ผมไม่ใช่สามีของคุณหยกหรอกครับ
แล้วตกลงสามีของคุณหยกคือใครล่ะคะ
ฉันเอง สวัสดีครับคุณจิรายุ หนังยก
พี่วา
น้อย แอบอ้างเป็นเจ้าของรีสอร์ททั้งที่คุณจิรายุเป็นเจ้าของตัวจริง แล้วพอฉันติดคุก2 ปี แก มีผัวใหม่เหรอนางยก
เปล่าครับผมไม่ได้เป็นอะไรคุณหยกครับแม่หนีแล้ว
ไปลูกไปเลยเร็วเร็ว
พี่วาหนูขอโทษ
ไป
คุณกับลูกอยู่ที่นี่แหละ ส่วนค่าใช้จ่ายเดี๋ยวผมรับผิดชอบเอง
ขอบคุณค่ะ
Hey!
อี ป้า Don't touch my hand. ตอนนี้ฉันไม่ใช่ออยคนเดิมแล้วนะป้า New oil, you know. Who is that girl? Let's go inside. Hey!
นี่มันอะไรกันคะ มากระชากแขนฉันทำไม
เธอเป็นใคร มาเดินตัดหน้าฉันได้ยังไง ไม่เห็นหรือไงว่าฉันเดินอยู่
ขอโทษค่ะ แต่ทางก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนี่คะ แบ่งกันเดินก็ได้
No way. พนักงานโกอินเตอร์อย่างฉัน ไม่เดินร่วมกับพนักงานกระจอกไร้เกรดอย่างเธอหรอก
พี่ออยคะอย่าไปถือสายยายลูกหมูมันเลยค่ะ
เอ๊ะ ไอ้ แล้วยายนี่เป็นใคร ทำไมฉันไม่คุ้นหน้า
She is พนักงานใหม่ค่ะเพิ่งมาทำงานเมื่อวาน
นี่ เธอเป็นพนักงานใหม่ก็รู้เอาไว้เลยนะ ว่าฉันเป็นพนักงานลูกรักของคุณออม เล่นกับใครก็ได้ แต่อย่ามาเล่นกับฉัน
Wait for me มาดามออย
โหย ขอบคุณนะคะป้า อาหารพวกนี้ฟรีจริงๆเหรอคะ
ใช่จ้ะเป็นสวัสดิการของบริษัท คุณออมเขาตั้งนโยบายไว้ช่วยพนักงานนะจ๊ะ แต่ป้าก็ไม่รู้นะว่าเจ้าของใหม่เขาจะเก็บนโยบายนี้ไว้หรือเปล่า
เก็บสิคะ
หนูรู้ได้ยังไงล่ะลูก
ก็หนูนี่แหละ เจ้าของคนใหม่ที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์
จริงเหรอคะ ป้าขอโทษนะคะป้าไม่รู้ป้าคิดว่าหนูเป็นพนักงานใหม่
ไม่เป็นไรค่ะป้า ไม่ต้องขอโทษหนูหรอก ขอโทษหนูเรื่องอะไร พอดีหนูคุยกับคุณออมว่า อยากมาดูพฤติกรรมของพนักงานในบริษัทก่อนที่จะดำรงตำแหน่งนะคะ เพราะถ้าเรามาแบบเปิดเผยตัวตน เราก็จะไม่เห็นเนื้อแท้ของคนค่ะ
จริงๆป้าก็อยู่ที่นี่มานานแล้วพนักงานทุกคนนิสัยน่ารักเป็นกันเองดีจ้ะ โดยเฉพาะหนูออยคนนั้นน่ะขยันใฝ่รู้ทำงานเก่งมากจนคุณออมส่งไปดูงานต่างประเทศเลยจ้ะ
อ๋อ เหรอคะ
ฮัลโหลป้าแม่ครัว วันนี้มีอะไรกินบ้างนะพอดีพี่ออยเขาหิวแล้ว
หนูออยกลับมาแล้วเหรอลูก
อี ป้า Don't touch my hand. ตอนนี้ฉันไม่ใช่ออยคนเดิมแล้วนะป้า New oil you know.
เออหนูออยเขาพูดว่าอะไรเหรอจ๊ะ
โอ้ยป้า เด็กใหม่มันฟังไม่ออกหรอกภาษาต่างประเทศน่ะมันซื่อบื้อ
Oops เสียใจด้วยนะเธอ ที่อยากเป็นแบบฉันแต่ไม่มีโอกาสได้เป็นน่ะ Being a star is not that easy.
ฉันไม่อยากเป็นแบบคุณหรอกค่ะ เพราะคุณทั้งนิสัยแย่ การกระทำแย่ แถมวาจาแย่อีกต่างหาก
พี่ออยคะลูกหมูมันปีนเกลียว
นี่เธอว่าฉันเหรอ พนักงานเกรดต่ำอย่างเธอไม่มีสิทธิ์มาว่าฉัน
ออยไอ้ใจเย็นๆก่อนลูกแม่หนูคนนี้เขาเป็น
เป็นอะไรป้า
คงจะเป็นพวกใหม่ป้าสินะ ก็ดีเหมือนกัน ป้าจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับหนู และหนูก็ไม่อยากลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับแม่ครัวอย่างป้าแล้วอะ
ออยหนูรู้ไหมว่าหนูเปลี่ยนไปแค่ไหน
ขอบคุณสำหรับค่าคอร์สเรียนภาษานะคะป้าจุ๋ม หนูเงินเดือนชนเดือน ถ้าไม่ได้ป้าช่วยหนูต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ Thank you so much.
Thank you so much แปลว่าอะไรหนูออย
ก็แปลว่าขอบคุณมากๆค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกลูกหนูเป็นคนเก่ง ป้าไม่เสียดายเลยถ้าเงินที่ป้าให้มันสามารถพัฒนาตัวหนูได้ จำคำป้าไว้นะ ได้ดีแล้วอย่าลืมตัวอย่าหลงตนชีวิตมันมีขึ้นมันก็มีลงได้ ป้าหวังว่าหนูจะประสบความสำเร็จนะลูก
ขอบคุณค่ะป้า หนูจะไม่ลืมบุญคุณป้าเลยค่ะ โอ้ my god สมัยนี้เขายังลำเลิกบุญคุณกันอยู่อีกเหรอ
หนูออยป้าไม่คิดเลยนะว่าหนูจะเป็นคนทำตัวเป็นวัวลืมตีนแบบนี้
ป้าจุ๋มกล้าว่าฉันเหรอ Get off.
ไม่ ฉันบอกให้หยุดไง
โอ๊ย Ice help me.
ปล่อยสิลูกหมู
พวกคุณนี่มันกริยาต่ำทรามที่สุด ออกไปจากที่นี่เลยนะ
พวกฉันไม่ไป แกจะทำไม แกมีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกฉันฮะ
I'm more professional than you and have more experience. If boss have to choose, she will choose me.
อ่ะงงละสิว่าพี่ออยพูดอะไร
I understand what you have said. I am your boss.
หรือว่าคุณคือคนที่มาเทคโอเวอร์ต่อจากคุณออม
ใช่จ้ะป้ารู้มานานแล้วหนูเล่นผิดคนแล้วล่ะ
ฉันไม่เชื่อ
งั้นดูนี่นะคะ คุณออมคะ บอกคนในบริษัทคุณออมหน่อยสิคะว่าฉันเป็นใคร
คุณลูกหมูเป็นคนมาเทคโอเวอร์ต่อจากบริษัทออมไงคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรค่ะคุณออมงั้นแค่นี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกหมู
ออยขอโทษค่ะ ออยสำนึกผิดแล้วค่ะ ป้าจุ๋มช่วยออยด้วยนะคะ ออยเป็นเด็กดีของป้าจุ๋มไงคะ
จริงครับจริงครับ ช่วยพวกผมด้วยนะครับป้า
มันสายไปแล้วล่ะ ป้าจะบอกอะไรให้นะ เมื่อได้ดีอย่าลืมตัวอย่าหลงตน ว่าตัวเองเก่งหรือดีที่สุด ชีวิตมีขึ้นได้ก็มีลงได้เหมือนกัน
เชิญค่ะ เชิญพวกคุณสองคนออกไปจากบริษัทได้แล้ว Get out!
Oh my god ไปก็ได้ค่ะ กะจะเฉิดฉายซะหน่อย แบบนี้ประวัติฉันก็เสียแล้วนะสิ
หมดกันพี่ออยเราโดนสังคมประณามแน่